สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ เราจะเข้าสู่ประชาคม ASEAN ซึ่งเป็นประชาคมขนาดใหญ่ทำให้นับจากนี้ไป เราจะมีโอกาสทำการค้าขายกับตลาดที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจในระดับประเทศ ผมและคุณผู้ชมทุกๆท่านในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ก็จะมีโอกาสทำงาน ค้าขายทำธุรกิจ หรือว่าลงทุนกับประเทศในกลุ่มประเทศ ASEAN เหล่านั้นได้ครับ กระทรวงการคลังในฐานะที่ดูแลด้านเศรษฐกิจของประเทศ ได้มีการกำหนดนโยบายและดำเนินการในเชิงรุก เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ AEC อย่างมั่นคง โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ของกระทรวงที่ว่า มีความเป็นเลิศด้านการเงินการคลัง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยใน ASEAN เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ดังกล่าว ได้มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ในเชิงรุกอีก สี่ ประเด็นคือ หนึ่ง แผนในการสร้างประชาคม ASEAN ให้เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียวกัน สอง แผนในการสร้างความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประชาคม ASEAN สาม แผนในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเสมอภาค และ สี่ แผนในการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลก แน่นอนครับ แผนนี้จะทำให้ประชาชนอย่างเราได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดจากการเกิดประชาคม ASEAN ครับ และคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับประชาคม ASEAN ได้กับรายการก้าวทัน AEC กับกระทรวงการคลัง เศรษฐกิจไทยมั่นคงมุ่งสู่ประตู ASEAN วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ